สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win Official จุดสังเกต ห้า ข้อทีมชาติไทยเจ๊าโอมาน มีแต้มตามเป้าโอกาสเข้ารอบเปิดกว้าง ทีมชาติไทยเดินหน้าต่อในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กับการเสมอทีมอันดับที่ เก้า ของทวีปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ถือเป็นเรื่องที่ดีและผลการแข่งขันที่ทำได้ตามเป้าหมาย ดังนั้นเราจึงคัด ห้า ข้อเน้นๆมาให้ดูกัน หนึ่ง เล่นได้ตามแท็กติกแม้เกมแรกทีมชาติไทยจะเอาชนะคีร์กีซสถานมาได้ ซึ่งมีอันดับในฟีฟ่าสูงกว่าด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แถมยังมีชัยชนะด้วยฟอร์มอันไฉไลอีกต่างหาก แต่ทว่าการเผชิญหน้ากับโอมานที่มี ranking เบอร์ เก้า ของเอเชียนั้น เป็นเรื่องยากและงานยากยิ่งกว่าที่จะได้ผลตามที่คาดหวัง โดยโอมานอาจจะดูไม่ใช่ประเทศชั้นนำของลูกหนังในเอเชีย เหมือนเช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน หรือซาอุดิอาระเบีย แต่พวกเขาคือหนึ่งในชาติคู่แข่งที่อาจมองข้ามไม่ได้เลย และจากผลเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ จึงนับเป็นการทำงานได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับอิชิอิที่วางแท็กติกได้แบบแยบยล และก็ต้องชื่นชมนักเตะทุกคนที่สามารถเล่นได้ตามแผนที่วางไว้ จนนำมาซึ่งหนึ่งคะแนนอันล้ำค่าที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สอง ปฏิวัติน่าจะครองมือหนึ่งยาว ผ่านเข้าสู่เกมที่สองของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม และผลงานการเก็บ สี่ คะแนน แถมไม่เสียประตู ก็ต้องยกความดีความชอบส่วนหนึ่งให้กับปฏิวัติคำไหมด้วยเช่นกัน ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ที่สำคัญนิ่งอย่างเหลือเชื่อ สาม ผู้ตัดสินดูแปลกๆ แน่นอนว่าโอมานมีศักยภาพที่เหนือกว่าไทยอย่างชัดเจนในเรื่องของอันดับโลก รวมไปถึงศักยภาพผู้เล่นที่ดีกว่า แต่ทว่ากีฬาคือลูกกลมๆ มันมีเรื่องของแท็กติกที่สามารถงัดมาสู้กันได้ ซึ่งถ้าทำตามแผนที่วางไว้ โอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ก็มีเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูจะขัดขวางการเติบโตของโลกลูกหนัง นั่นก็คือการตัดสินที่ดูจะค้านสายตาในลีกหลายๆประเทศ และกับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เช่นกัน ในเกมระหว่างโอมานกับไทย ที่ดูเหมือนว่ากรรมการดูจะไม่เที่ยงตรงสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะกับใบเหลืองที่บรรจงคว้าให้กับธีราทรบุญมาทันในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ของการแข่งขัน แต่ไม่ปฏิเสธเลยว่ามันคือการทำฟาวล์ของอดีตแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า แต่ต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านั้นกองหลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแทบไม่ได้แตะต้องผู้เล่นโอมานแบบจังๆเลยสักครั้ง สี่ อิชิอิกับการมองข้ามช็อต นอกจากจะวางแท็กติกได้แบบแยบยลจนนำมาซึ่งหนึ่งคะแนนอันล้ำค่าของทีมชาติไทย อีกหนึ่งสิ่งที่อิชิอิโชว์ให้เห็นคือมันสมองอันปราดเปรื่องนั่นคือการทดลองใช้ผู้เล่นแบ็กซ้ายสำหรับเกมที่จะพบกับซาอุดิอาระเบียซะเลย การขาดกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันส่งผลกระทบต่อช้างศึกอย่างแน่นอน เพราะกัปตันอุ้มคือนักเตะคลาสบอลระดับเอเชีย แถมยังมีเรื่องการกระตุ้นจิตใจลูกทีมอีกด้วย ไม่เกรงกลัวต่อคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า ดังนั้นการไม่มีธีราทรจึงทำให้ทีมชาติไทยขาดทั้งอาวุธลับ และยังรวมไปถึงผู้นำในสนามอีกต่างหาก ในเมื่อรู้ดีถึงสถานการณ์ข้างหน้า ว่าแล้วอิชิอิก็เลยส่งสุพนันท์บุรีรัตน์ซึ่งเป็นแบ็คขวาอาชีพลงในสนามนาทีที่ แปดสิบหก พร้อมกับโยกนิโคลัสมิเกลสันไปอยู่ทางซ้ายเพื่อทดลองเล่นว่าจะเล่นเช่นนี้ได้หรือไม่ ห้า บททดสอบยิ่งหนักยิ่งดีต่อทีมชาติไทย โชคดีอย่างหนึ่งของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หนนี้ คือการได้ไล่ระดับความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้จากน้อยไปหามาก โดยคีร์กีซสถานคืองานเบาที่สุดตามด้วยโอมานก่อนที่จะไปปิดท้ายด้วยซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นการที่เริ่มจากคีร์กีซสถานต่อด้วยโอมานจึงเป็นเหมือนการวอร์มเครื่องให้ทัพช้างศึกไปในตัว แม้จะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วทัพช้างศึกจะไปจบที่ตรงไหน แต่ขอให้เรียนรู้จากการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เป็นทีมชั้นนำของทวีปให้มากที่สุด เพื่อนำสิ่งที่ได้กลับมาแก้ไขปรับปรุงเพื่อพัฒนาฟุตบอลให้ไปไกลกว่าเดิม สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ